สวัสดีครับครูออมเองนะครับ เคยไหมครับ เวลาเราตัดเส้นลงสีเนี่ย เราเคยแบบตัดเส้นผิด layer ป่ะ หรือลงสีแบบเป็น layer ตัดเส้นเงี้ย วันนี้ครูออมจะมีเทคนิคนะครับ ที่ใช้ได้กับ สอง โปรแกรมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โปรแกรม สอง โปรแกรมนี้ก็อาจจะลองดูไปก่อนก็ได้นะครับ ซึ่ง สอง โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมแรกนะครับก็คือโปรแกรม Procreate นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่สองนะครับก็คือโปรแกรม Clip Studio นะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับ โปรแกรม Procreate ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเวลาเราร่างรูปใช่ไหมแล้วแต่แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนจะใช้สีอะไร ก็เคล็ดลับในการร่างรูปถ้าเป็นไปได้ก็ใช้เส้นบางๆหน่อยนะครับ เพื่อทำให้มันใช้งานง่ายง่ายขึ้นนะครับ จริงๆก็แล้วแต่เทคนิคนะแต่ละคนว่าไม่เหมือนกัน หลังจากร่างมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ครูออมแนะนำให้ทำเป็นนิสัย นิสัยนะนะครับสำหรับการใช้โปรแกรมนั่นคือการล็อก layer นะครับปุ๊บถ้าเป็น Procreate ก็จะปัดด้านข้างอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นทำการล็อก layer นะครับ ตรงนี้นะครับก็กดล็อก layer ไปปุ๊บอ่ะจบ เวลาเราร่างทุกร่างภาพทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเวลาที่เราทำเสร็จเนี่ยร่างเสร็จให้เราล็อก layer ทีหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยต่อไปเนี้ยเวลาที่เราตัดเส้นเนี้ยนะครับ สมมุติว่าตัดเส้นผิด layer ครับแม่มันก็จะมันก็จะฟ้องครับว่า เออ คุณต้อง unlock นะนะครับ โอเคว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีง่ายๆ แบบวิธีที่แบบจริง ๆ มันเป็นวิธีที่ก็ไม่ต้องสอนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำเป็นนิสัยนะครับ ซึ่งครูออมเวลาครูออมสอนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่า นี่คือการการใช้การล็อก layer ให้ถูกต้องนะครับแล้วทำเป็นนิสัย เดี๋ยวเราไปเป็นโปรแกรม Clip Studio กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งโปรแกรม Clip Studio เนี่ยจะแตกต่างไปนิดนึง จะออกแบบมาสำหรับวาดการ์ตูนได้มากกว่า ดีกว่าเส้นคมกว่า ทีนี้อ่ะเวลาเราร่างเราร่างงานนะครับ ในโปรแกรม Clip Studio นะครับ วิธีแรกเลยนะครับที่คุณต้องทำนะครับ คือการกดตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครไม่เจอตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าต่างของคุณนะมันถูกบีบบีบบีบไปแล้วมันหายเห็นไหมครับ อาจจะต้องดึงหน้าต่างออกมานะครับ นิดนึงเนี่ยให้มันโผล่มานะครับ อันนี้คือโหมดการเปลี่ยนสีครับ ถ้าเป็น Photoshop ก็คือ Layer Style แหละนะครับ แต่มันจะเปลี่ยนสีอัตโนมัติเลยนะครับ สมมติว่าครูออกว่าสีดำอย่างนี้นะครับ สีดำอะไรเงี้ย ถ้าเรากดตรงนี้มันจะกลายเป็นสีฟ้าทันที เวลาเราร่างนะครับ ให้เราใช้สีดำไปเลย สีดำไปเลยนะนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ทีหนึ่ง คือกดให้มันเป็นอย่างนี้เลย แล้วเวลาร่างปุ๊บเรียบร้อย ทีนี้สำหรับ Clip Studio คุณจะล็อกก็ได้นะ หรือไม่ล็อกก็ได้สำหรับ Clip Studio ไม่ล็อกก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เวลาลงลงสีผิด layer ใช่ไหมหรือเวลาเราทำอะไรผิด layer เนี่ยนะครับ สมมติว่าครูออกไปเลือกสีดำนะครับสร้าง layer เพิ่มปุ๊บนะเผลอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมเลือกสีแดงนะ มันจะไม่ใช่สีแดงครับ แล้วเราจะตระหนักว่า เอ้ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่การนี่นี่ มันเป็น layer นี้นี่นะนี่เป็นวิธีที่ครูออมชอบที่สุดนะ เวลาครูออมใช้ Clip Studio เพราะว่าหนึ่งนะมันมันต้องเสียเวลาในการมานั่งกดล็อกนะครับ กดล็อกแล้วปลดล็อกนะครับ มันก็สามารถที่จะแบบ อ๋อ เข้าใจได้ทันทีเลยนะครับว่ามันผิด layer เห็นไหมเนี่ยเข้าใจได้ทันที โดยไม่ต้องมาปลดล็อกด้วยนะ เพราะบางทีปลดล็อกเนี่ยบางทีมัน มันน่ารำคาญนะ มันน่ารำคาญพอสมควร อย่างล็อกเนี่ย บางทีเอ๊ะวาดไม่ออกเนี่ย บางทีเราเราไม่รู้ทันที แล้วเราก็จะงงครับ นึกว่าโปรแกรมมันค้างนะ นี่เป็นทริปง่ายๆนะครับ ที่ทำให้คุณอ่ะ ถ้าคุณทำจนติดเป็นนิสัยนะครับ น้องๆหนูๆนะครับทำจนติดเป็นนิสัยในการใช้ iPad หรือใช้คอมพิวเตอร์วาดรูปนะครับ ใช้เทคนิคนี้ใน Clip Studio นะครับ ใน Procreate เนี่ย ผมมั่นใจเลยนะว่ามันจะไม่มีใครลงสีผิดเลเยอร์เลยนะ หรือวาดผิดเลเยอร์เด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณล็อกไว้ อย่างน้อยนะ อย่างน้อย การร่างครับ ไม่มีทางตัดเส้นผิดเลเยอร์เด็ดขาด อย่างน้อยเรื่องการร่างนะครับ เพราะว่าถ้าเลเยอร์มันเยอะจริงๆ มันเป็นไปได้ว่าเราทำผิดเลเยอร์ได้บ้างนะครับ แต่อย่างน้อยไอ้ไอ้เส้นเนี่ยจะไม่ผิดเลเยอร์ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ครูออมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย